กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับกับผมกับ Seven Knights ทู เนี่ยฮะวันนี้นะครับอยู่กับคำถามที่ inbox มาเยอะที่สุด และในคอมเมนต์ก็มีคำถามนี้เยอะที่สุดเช่นเดียวกันนะครับนั่นคือคำถามนี้ครับว่าพี่ครับตัวละครไหนใช้ set item ไหนดีครับพี่มันมีทำได้กี่แบบอะไรยังไงครับคือมันหลายเซตจัดจนผมไม่รู้ว่าจะทำคีตลอดหรือจะทำนู่นทำนี่อะไรดีนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพามาดูแต่ละตัวนะครับโดยข้อมูลทั้งหมดนะครับที่มานะครับไม่ได้คิดเองนะฮะออกตัวก่อนนะครับไม่ได้คิดเองแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นข้อมูลที่ทางเพจ Reddit เขามาแนะนำหรือจะเป็นเพจของทางเกาหลีเองก็ตามนะครับที่ว่าปัจจุบันเล่นเซตไหนดีอะไรยังไงดีปั้นแบบไหนต่อดีอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูทุกตัวณ patch ปัจจุบันนะครับซึ่งถ้าดวงดีนะฮะคลิปนี้จะมีอายุอยู่ได้เกินเจ็ดวันถ้าดวงไม่ดีนี่ครับเวลาอาทิตย์หน้าปล่อย patch ใหม่มาอาวุธอาจจะเปลี่ยนกันอีกรอบนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะครับว่าจะปล่อยกันเร็วขนาดไหนนะครับสำหรับ patch เลนนะครับฉะนั้นเราไปดูกันเลยครับอย่างแรกนะครับตัวละครนะครับที่แนะนำแนะนำนะครับเราจะมาดูตัวละครที่บางคนเรียกว่าตัวตลาดนะฮะบางคนจะเรียกว่ายาสามัญประจำบ้านนะครับคือมีกันทุกตัวไม่ว่าจะไปไหนก็ใช้กันนะครับเริ่มที่ตัวแรกนะฮะมาที่คริสก่อนเลยนะครับคริสตัวใหม่นะคือพี่เคยบอกไปแล้วว่าคริสเนี่ยเซตที่ให้ใส่นะครับใส่เป็นเซตคินะครับนั่นคือสำหรับคนที่ไม่มี main damage นะครับตี้ไหนไม่มี main damage สามารถใช้คริสเป็น main damage ได้นะครับแต่ก็เป็น main damage ที่ไม่สุดอยู่ดีนะครับเหตุผลง่ายๆเพราะคริสเป็นตัวละครที่ใช้สำหรับในการผ่านด่านเป็นหลักนะครับใช้ในการผ่านด่านเป็นหลักเลยนะครับ skill ทุกอย่างของเขาบิวมาเพื่อผ่านด่านนะครับไม่เหมาะกับการ พี วี พี นะฮะคริสจะมี item เซตด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะครับเน้นๆเลย สาม แบบนะครับแบบแรกบอกไปแล้วคือเซตคินะครับซึ่งไม่แนะนำนะครับถ้าใครจะเอาคริสเป็นตัว damage หลักนะครับช่วงแรกทำได้แต่ช่วงหลังควรหาตัว damage หลักมาเสริมนะครับซึ่งตัว damage หลักมีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับคุณจะไปใช้ลาเชลก็ได้นะครับนี่นี่ตัวนี้เลยนะครับลาเชลก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีโคเซตใช้โคเซตก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ขอให้มีตัว main ดี พี เอส หรือ main damage หลักๆนะครับนั่นคือจะรีด combo และรีดศักยภาพคริสออกมาได้ดีที่สุดนะครับเซต item แรกบอกไปแล้วคือเซตคิซึ่งไม่แนะนำนะครับเรามาดูเซตที่สองนะครับเซต item ที่สองที่แนะนำเลยนะครับสำหรับคริสนะครับคือ item เซตนี้ครับนี่นะครับเซต item แบบนี้เลยนะครับเซต item ลด cooldown นะครับคริสนะครับเซตที่เหมาะที่สุดสำหรับเขาคือลด cooldown นะครับคำถามคือทำไมนะครับอย่างแรกนะครับตัวคริสนะครับมันจะมี skill นี้ครับมันจะเป็น skill ที่ลด damage ไม่ใช่ลด damage ฮะโทษทีครับลด defense นะครับลด defense ของ monster ตัวที่โดนเราตีนะครับคือมันลดได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถ build cooldown ของคริสให้มาทันกันอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับลด ยี่สิบ cooldown ยี่สิบเก้า ถ้าเรา build cooldown มันให้ได้เยอะพอนะครับ monster ตัวนั้นแทบจะโดนลด defense ตลอดเวลาและจะโดนตีแรงมาก บวกกับคริสมี passive ที่เพิ่ม cri อยู่แล้ว ฉะนั้นมันจะทำ damage ได้ทะลุทะลวงโคตรๆนะครับ นี่คือเซตติดตัวที่ควรมีนะครับ แต่เมื่อเกม develop ไปเรื่อยๆนะครับคริสจะไม่ใช้เซตลด cooldown นะครับ เซตที่คริสจะใช้นะครับจะเป็นเซตนี้นะครับ ให้ดูนี่นะครับจะเป็นเซตยกขั้นนะครับ อาวุธจะเป็นอาวุธยกขั้นอะไรก็แล้วแต่ครับ คือยกขั้น skill ครับคำถามคือทำไมถึงทำแบบนั้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันมี passive cri ครับ ยิ่งยกเยอะๆคริสยิ่ง cri บ่อยนะครับ ในทีมยิ่ง cri บ่อยนะครับ ยิ่งยกเยอะเท่าไหร่นะครับ defense ฝั่งตรงข้ามยิ่งลดเยอะเท่านั้น monster ยิ่งโดนตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับบางคนอ้าวพี่ไหนมึงเพิ่งบอกว่า cooldown สำคัญ ใช่ครับ แต่คุณจะใช้เซตยกขั้นได้ ประดับคุณต้องเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาเป็นเซตไหนนะครับ นี่เลยครับ พามาดูเลยครับปึ๊บครับปึ๊บครับ เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนนี่เลยฮะ Legendary ครับไถขึ้นครับไถยาวๆไปนะครับ เซตที่คุณจะต้องมีครับ เซตนี้ครับ เป็นเซตลด cooldown ครับ เป็นเซตประจำตัวคริสเขาเลยครับ ทุกการตีธรรมดาครับ จะลด skill cooldown ได้ครับ ถ้าใส่ สาม ชิ้นตี หนึ่ง ทีนะครับ แล้วก็ cooldown จะลดลงได้ หนึ่งวิครับ มันจะทำให้เราสามารถใช้ skill ได้ตลอดเวลา มอนจะโดนโคตรแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือเซตของคริสนะครับ ส่วนอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ตัวคู่บุญของเขานะครับ มีโคเซตนะครับ กับตัวราเชลนะครับสองตัวนี้โคตรคู่บุญของคริสนะครับ รับรองว่า damage โคตรจ๋านะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคริสครับ ตัวละครถัดมานะครับคือคารินนะครับ เซตที่ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะ patch นี้ patch หน้าหรือ patch ชาติไหนก็ตามนะครับ ตัวคารินนะครับให้ใส่เซตลด cooldown นะครับ บางคนบอกใส่เซตเลือดนะครับ จากใจนะครับเซตเลือดเนี่ยเกาหลีแทบไม่ใช้กันเลยนะครับ คือมันเพิ่มเลือดแบบน้อยนิดมากนะครับ น้อยนิดมากนะครับ เดี๋ยวเอาดิเซตเลือดเซตเลือดนะฮะ รู้สึกจะใส่ตัวเด็กเกี้ยงเลยมั้งครับเซตเลือดนะครับ คือไม่ได้เก็บไว้เลย อ่านี่นี่นี่นะฮะ เพิ่ม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ มันไม่ได้ทำให้แรงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันเพิ่ม เอช พี สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่เวลา heal มัน heal เป็นเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี นะครับ พูดง่ายๆคือแรงขึ้นต่างกันนิดนึงนะครับ คือไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น cooldown เนี่ยมีผลดีกว่า อย่างน้อยมันทำให้เราสามารถเนี่ย heal ได้ตลอดเวลานะครับ มันจะช่วย support เพื่อนได้ตลอดเวลานะฮะ ส่วนประดับเซตที่คู่กับเขานะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ นั่นคือให้ใส่เป็นประดับเพิ่ม heal แบบนี้นะครับ เขาให้ใส่แบบนี้เลยครับ แดง หนึ่ง แล้วก็ฟ้า หนึ่ง นะครับ ถามว่าทำไมใส่แบบนี้นะครับ ดูนะฮะ อันนี้ สิบห้า นะครับ บวกกับอีก สิบ เป็น ยี่สิบห้า นะครับ แต่สมมุติถ้าคุณไปใส่ สอง ชิ้น มันอยู่แค่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะน้อยกว่า แต่ถ้าใครไม่มายไม่สนใจตรงนั้นนะครับ จะใส่เป็นแดงสองชิ้นก็ได้นะครับ ส่วนประดับชิ้นสุดท้ายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทีมคุณเป็นอะไร ถ้าคุณเอาตัวแท้งเข้าไปในทีมนะครับ ITEM ชิ้นนี้นะครับส่วนใหญ่จะใส่เป็นลด cooldown นะครับแต่ถ้าเอาเป็นตัวแท้งแบบพี่นะครับคือพี่เอาตัวแท้งออกจากทีมแล้วนะครับใส่ตัวนี้เป็นตัวแท้งเพราะฉะนั้นพี่จะใส่ลด damage นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเซตของคารินครับตามมาติดๆนะครับตัวลาเชลตัวฟรีที่ทุกคนต้องมีนะครับตัวนี้นะครับจะมีเซตในการใส่ด้วยกันทั้งหมดสามเซตนะครับเซตแรกนะครับคือใส่แบบนี้เลยนะครับใส่แบบนี้เลยนะครับเขาเรียกกันว่าเซต DOT ครับ Damage Over Time นะฮะถามว่าทำไมถึงใส่เซตแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพามาดูก่อนนะครับมันจะมี skill เผาไหม้ครับซึ่ง skill เผาไหม้นะครับเนี่ยครับมันจะเผาไหม้ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ทุกสองวิเป็นเวลายี่สิบวิอะไรแบบนี้นะครับแล้วมัน stack ได้ห้าครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยิ่งคุณมี Attack เยอะเท่าไหร่ครับมันยิ่ง burn ได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้กันจะใช้เซตแบบนี้นะครับคือเซต Damage Over Time นะครับถามว่าใช้อันนี้ใช้ในกรณีไหนนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าตัวไหนที่แบบใช้การวิ่งวนเยอะๆครับส่วนใหญ่จะใช้ลาเชลครับรับรองว่า damage ไหลเป็นน้ำนะครับเซตที่สองนะครับที่ใช้กันนะครับนั่นคือเซต Critical นะครับต้องการใช้ damage จากการตีนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้ตัวลาเชลนะครับและเซตสุดท้ายนะครับนั่นคือเซตยก skill นะครับถามคือทำไมถึงใช้เซตยก skill นะครับหลักๆเลยครับตัวลาเชลนะครับมันมี passive ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งยกขึ้นไปเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะตีเป็น double attack จะออกมากขึ้นนะครับและไอตัวนี้นะครับพวก skill อะไรพวกนี้ก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลาเชลจะมีด้วยกันทั้งหมดสามเซตใช้เซตไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าทีมคุณมีอะไรนะฮะถ้าสมมติว่าคุณต้องการให้ลาเชลเป็นตัว damage หลักนะครับเป็น damage หลักนะครับก็ใช้ตัวลาเชลเป็นเซตขีไปแต่ถ้าต้องการให้ลาเชลเป็นตัวเสริมเป็น damage รองนะครับเซตที่จะใช้นะครับแนะนำนะครับว่าให้ใช้เป็นเซตยกขั้นนะครับแต่ถ้าต้องการเป็นตัว damage หลักที่ทำ DOT หรือ Damage Over Time นะฮะให้ใช้เป็นเซตโจมตีแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเปลี่ยนด่านไหนลงตรงไหนอะไรยังไงฮะ ตัวถัดมานะครับเป็นตัวละครที่พี่ไม่มีนะครับและก็อยากได้มากนะครับนั่นคือยอนฮีนะครับตัวนี้นะครับเก่งมากๆนะครับในการแบบผ่านด่านนะครับในการลง พี วี พี นะครับในการลงดันเงินนะครับลง field ลง soul stone นะครับยอนฮีเก่งโคตรนะครับคือมันมี damage หมู่แล้วมันก็แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นของยอนฮีง่ายๆสั้นๆครับมีเซตเดียวเท่านั้นเกิดมาคู่กับเขาครับนั่นคือเซต critical ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ยอนฮีอัดเซตเดียวครับไม่ต้องคิดเยอะฮะตัวถัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับไม่มีเช่นเดียวกันนะครับเดลโลนนะครับตัวนี้นะครับ passive ของเขาคือตียังไงก็คินะฮะตียังไงก็คินะครับเพราะฉะนั้นเซตที่เกิดมาคู่กับเขาแน่นอนครับไม่ใช่เซตคินะฮะจะเป็นเซต Attack นะครับ Attack คือเซตอะไรวะพี่นะครับก็คือเซตนี้เลยนะครับเซตเดียวกันกับของตัวลาเชลนะครับเนี่ยครับเพิ่มพลังโจมตีครับใช้เซตแบบนี้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับตัวเดลโลนนะครับเกิดมาเพื่อ พี วี พี นะฮะแล้วก็เกิดมาเพื่อแบบลงผ่านด่านแบบด่านธรรมดาทั่วไปเลยพวกนี้นะครับตัวเดลโลนหรือว่าเล่นเนื้อเรื่องพวกนี้นะครับเดลโลนจะโหดมากนะครับเดลโลนไม่เหมาะกับตัวไหนในการเอาเข้าทีมนะครับจะเอาเข้าก็ได้นะครับแต่มันไม่ค่อยเหมาะนะครับถ้าจะเอามายืนคู่กับคริสนะฮะเหตุผลเคยบอกไปแล้วนะครับคือคริสเนี่ยมันเพิ่ม crit rate นะครับแต่เดลโลนอ่ะ crit ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับฉะนั้นคือมันไม่เสริมกันนะครับฉะนั้นถ้าจะเอาคู่กันนะครับแนะนำว่าให้เอาเดลโลนนะครับยืนคู่กับตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับนี่นี่นะฮะยืนคู่กับลาเชลนะครับให้เดลโลนเป็น damage หลักนะครับแล้วก็ให้ตัวลาเชลเป็น damage รองนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปครับถ้าเอาลาเชลเป็น damage รองเขาก็จะมีเซตยกขั้นของเขาอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นลองปรับดูแล้วกันครับ ตามมาติดๆกับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวละครยอดฮิตใน พี วี พี นะครับยอดฮิตแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับถ้าเมื่อไหร่เป็น patch ของ Gen สองโผล่ออกมานะครับคำถามคือ Gen สองคืออะไรนะครับเมื่อไหร่ที่มันมีไอตัวแบบเป็นตัวเวอร์ๆที่หลุดจากไม่ใช่ Seven Knights ครับที่เป็นตัวแบบแดงบวกนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะสลับปล่อยมาเมื่อไหร่นะครับแต่ถ้าเอาง่ายๆนะครับก็คือเมื่อไหร่ที่เนื้อเรื่องหมดที่ Rudy ตายอะครับเมื่อไหร่มันมีเนื้อเรื่องที่ Rudy มันตายนะครับ patch นั้นนะครับจะเริ่มเป็นแบบ Gen สองแล้วนะฮะคือตัว พี วี พี จะเริ่มโหดเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับตัวไอรีนนะครับบางคนเรียกไอรีนหอกแดงบางคนเรียกไอรีนแก่นะครับแล้วแต่จะเรียกนะฮะแล้วแต่จะเรียกเลยนะครับว่าจะใช้อะไรนะฮะเซตที่เกิดมาคู่กับเขานะครับตัวนี้เลยนะครับให้ไปใช้เซต Critical ครับนะครับเวลาเราลง พี วี พี นะครับใช้เซต Critical แบบจ๋าๆไปเลยนะครับแบบนี้นะครับเซตคิไปเลยนะครับอัดเซตคิเพียวๆนะครับเพราะตัวของเขานะครับมันมี skill นะครับที่แบบค่อนข้างแรงเป็นซิงเกิลที่ค่อนข้างดีนะครับมี passive ตายเกิดนะครับเพราะฉะนั้นจะวัดใจกันนะครับกับการติด cri damage แรงๆภายในชุดเดียวนะครับมันเก็บได้หนึ่งตัวแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเซตของไอรีนเวอร์ชันแก่ครับตามมาติดๆนะครับกับตัวละครที่โลกลืมนะครับนั่นคือนี่เลยครับอีวานนะครับอีวานเป็นแทงที่หลายคนมองข้ามนะครับแต่ถ้าใครจะทำ พี วี พี เซตทีมอึดนะครับซึ่งที่เกาหลีแม่งโคตรโหดนะครับรอตัวให้ครบก่อนนะครับรับรองว่าโหดมากนะครับซึ่งปัจจุบันถามว่าจะทำได้ไหมถ้าอยากจะทำก็ทำได้นะครับก็มีอีวานนะครับมี Rudy ธรรมดามี Rudy แดงบวกนะครับ Rudy แดงกับแดงบวกนะครับแล้วก็มีอีวานแล้วก็จะมีตัวตัวเมียเขานะฮะตัวคารินนะครับจะเป็นทีมแบบทีมแข็งซึ่งโหดนะฮะแต่แค่ประดับตอนนี้มันยังไม่พร้อมนะครับฉะนั้นเดี๋ยวถ้าประดับพร้อมอะไรยังไงเดี๋ยวจะแนะนำให้อีกทีนะครับอีวานนะครับเซตที่เหมาะกับเขาเลยนะครับจะเป็นบล็อกสาม defense สองนะครับบางคนถามว่าบล็อกสาม defense สองเป็นยังไงนะครับเลือกใส่ได้เลยนะครับเลือกใส่ได้เลยนะครับว่าคุณอยากใส่อะไรนะครับอย่างเนี้ยจะใส่เป็น defense สองแบบนี้แล้วหนึ่ง สอง สามแบบนี้เป็นบล็อกก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เราจะ mix นะครับ Combination สำหรับสายแท้งที่ดีที่สุดเกาหลีเขาพูดมาว่าคือแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ patch ของเรานะฮะ ถ้าเป็น patch ของเราณปัจจุบันนะครับ ถ้าลง พี วี พี นะครับ แล้วแต่ตัวด้วยนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อย่างถ้าเป็นแบบ พี วี พี ที่เป็นพวกแบบ Rudy อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเซตแบบนี้จะดีกว่านะครับเวลาลง พี วี พี นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเวลาเราผ่านด่านหรือผ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับเซตที่เป็นบล็อกสามแล้วก็ Defense สอง จะเป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับณ patch ปัจจุบันนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับลองปรับดูแล้วกันครับสำหรับตัว อีวานครับ ตามมาติดๆนะครับ ในเมื่อมี อีวานไปแล้วตามมาคือ Rudy นะครับ Rudy เซต ITEM ใช้เหมือน อีวานเป๊ะนะครับ นั่นคือบล็อกสาม Defense สองนะครับสำหรับในการผ่านด่านนะฮะหรือว่าจะลงดันต่างๆนะครับบล็อกสาม Defense สองนะครับเป็นบล็อกที่เทพที่สุดแล้วนะครับคือเขามีการคำนวณมีเปอร์เซ็นต์มีนู่นมีนี่โอ้โหคำนวณกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับของเกาหลีนะครับคือดีสุดเอาง่ายๆว่า เอาง่ายๆว่าถ้าเชื่อเขาก็บล็อกสาม Defense สองนะครับแต่ถ้า พี วี พี นะครับตามตรงตอนนี้คือส่วนใหญ่เจอแคร์กันเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นแคร์มันลบ buff เกลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้น buff ของ Rudy ที่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่มามันเลยไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นใน พี วี พี อะไรต่างๆนะครับถ้าใครอยากเอาลง พี วี พี เน้น พี วี พี เป็นหลักนะครับเซตที่ match ที่สุดที่ work ที่สุดสำหรับ Rudy นะครับก็คือเป็น Defense ห้า แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลงด่านธรรมดานะครับหรือว่าลงด่านผ่านด่านยังเป็นบล็อกสาม Defense สอง แน่นอนครับ ตัวถัดมานะครับเป็นตัวที่เทพนะ patch ปัจจุบันและเทพยัน patch ตอนนี้ของเกาหลีนะครับนั่นคือไอรีนสาวนะครับบางคนเรียกไอรีนหอกฟ้านะฮะตัวนี้นะครับใช้ set ITEM ที่ดีที่สุดสำหรับเขามีด้วยกันทั้งหมดสองเซตนะครับเซตแรกนะครับนั่นคือเซต Critical นะครับเซตคีเกิดมาคู่กับสาย damage อยู่แล้วนะครับคิดอะไรไม่ออกอัดคีนะครับกับเซตที่สองนะครับเป็นเซตยกขั้น skill ครับคำถามคือทำไมนะครับเพราะตัวนี้หลักๆนะครับส่วนใหญ่แล้วจะวัดกันที่ skill เท่านั้นอย่างเวลา พี วี พี นะครับตัวนี้มีอยู่สี่ skill นะครับเพราะฉะนั้นมันวัดเลยครับว่าสี่ skill นี้เอาตายหรือไม่ตายนะครับถ้าเอาไม่ตายนี้ตัวนี้นี่เงิบอยู่นะครับคือทำอะไรไม่ได้นะครับทำได้อีกทีคือร้อยเขาฆ่านะครับและใส่ประดับตายเกิดขึ้นมาจากนั้นใส่ skill อีกสี่ชุดแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เน้นๆกันนะครับจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสองเซตนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่เกาหลีนะตอนนี้ที่ใช้กันนะครับจะใช้เป็นเซตยกขั้น skill นะครับเพราะอย่างที่บอกในนั้นตอนนี้เขาจะเน้นตีเร็วตีอะไรกันเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นคีบางทีมันหลุดบ้างไม่หลุดบ้างมันวัดใจยากเขาเลยเอาอะไรที่แบบคิดแล้วชัวร์ๆนะครับก็เลยกลายเป็นยกขั้นนะครับฉะนั้นลองปรับดูแล้วกันครับว่าเราจะใช้คีหรือเราจะใช้ยกขั้นครับ อีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับนี่เลยนะครับนี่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 แคลร์นะครับเคยแนะนำไปแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบ พี วี พี patch นี้ยังไงก็ต้องมีนะครับตัวแคลร์นะครับเป็นตัวละครนะครับที่ ทยู damage ได้ดีมากๆนะครับใน พี วี พี นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวแคลร์นะครับเซต ITEM ที่แนะนำเลยนะครับจะเป็น ITEM เซต critical แบบนี้นะครับ ITEM เซตคินะครับใช้เซตคิเข้าไปอย่างเดียวนะครับวัดใจกันด้วย damage นะครับเพราะฉะนั้นนี่ง่ายมากครับสำหรับแคลร์ครับ ตัวสุดท้ายนะครับทุกทีมต้องมีนะครับสำหรับใครจะลง พี วี พี นะครับสไปค์นะครับคือตอนนี้มันเป็นตัวตลาดที่โคตรโหลครับคือโหลกว่า Rudy ครับคือ พี วี พี ยังไงก็ต้องเห็นนะครับเซตที่เหมาะกับเขาที่สุดนะครับเหมาะที่สุดนะครับคือเซตยกขั้นนะครับบางคนยกขั้นคือเซตไหนนะครับเนี่ยครับอย่างที่บอกครับใช้เซตยกขั้นแบบนี้นะครับยกขั้น skill ไปเลยครับเหตุผลครับคือ passive ของมันเวอร์นะฮะคือมันจะทำให้ตัวเขานะครับมีอมตะได้นานมากๆนะครับเนี่ยอมตะเนี่ย สิบสองจุดสี่ วินี่โคตรนานนะครับโคตรนานเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับจะเป็นตัวสุดท้ายในการยืนทน พี วี พี ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีลบ buff นะครับหรือตัวลบ buff เขารี skill ไม่ทันนะครับตัวเนี้ยโคตรป่วนครับคือมันทำให้ damage เสียไปเยอะมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีเหตุผลที่จะใช้เซตอื่นครับนอกจากเซตยกขั้น skill ครับ จบไปสำหรับตัวสีแดงนะครับคราวนี้เรามาดูแดงบวกกันบ้างนะครับตัวแดงบวกนะครับเริ่มตัวแรกนะครับตัวนี้ที่หลายคนบอกว่ามันต้องมีนะครับมันต้องมีนะครับโคเซตนะครับ damage หลักนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องมีเหตุผลอื่นในการใช้อย่างอื่นนะครับเซตคิเท่านั้นนะครับที่เกิดมาคู่กับโคเซตนะครับส่วนประดับนะครับปรับใช้ตามอัธยาศัยนะครับตัวโคเซตนะครับหลักๆไม่มี skill จ๋าๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับประดับที่ match สำหรับโคเซตนะครับคือนะครับเป็นประดับสำหรับการเพิ่ม Attack นะครับไอ้พวกเพิ่ม damage แบบนี้นะครับใส่เพียงแค่ชิ้นเดียวก็เพียงพอนะครับให้ไปใส่แบบเพิ่ม Attack แบบนี้เอานะครับเนี่ยบางคนจะ mix แบบนี้นะครับนี่พี่ mix ตามเกาหลีเป๊ะเลยนะฮะก็คือใช้อันนี้นะครับเวลาแบบตีธรรมดาเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ขึ้นมาแบบนี้นะครับคือจริงๆเนี่ยอยากทำทั้งหมดสามชิ้นครับแต่มันไม่มีครับอยากทำแบบเกาหลีเลยครับแต่หาบ่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีนะครับก็ใส่แบบนี้เข้าไปได้เลยครับใส่สามชิ้นอัดเข้าไปเต็มๆครับตัวถัดมานะครับดีแดงบวกนะครับบางคนจะเรียกว่าด้วนบวกนะฮะแล้วแต่นะครับบางคนเรียกรูด้วนด้วนบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับตัว Rudy นะครับตัวนี้นะครับเซตที่บอกไปแล้วครับว่าเกิดมาคู่กับเขาครับเซตแท้งนะครับถ้าเป็นด่านข้างนอกนะครับก็เป็น Defense สองบล็อกสามนะครับแต่ถ้าเป็น พี วี พี นะครับก็ใช้เป็น Defense สี่ ไปเลยนะครับแต่ดี้ตัวนี้นะครับมันพิเศษนิดนึงตรงที่ skill มันเนี่ยความแรงขึ้นอยู่กับ Defense นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนใช้ระหว่างสองเซตเนี้ยนะครับแยกกันไม่ขาดนะครับที่เกาหลีเองก็จะมีสองสายนะครับที่จะใช้บางคนแม้กระทั่งด่านข้างนอกก็จะใช้เป็น Defense ล้วนเหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าใน พี วี พี นะครับยังไงก็จะกลายเป็น Defense ห้า ชิ้นอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นลองไปปรับดูครับส่วนแดงบวกสามตัวที่เหลือนะครับตัวสุดท้ายนะครับนี่ครับกดเข้าไปนะครับที่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับและอยากได้มากนะครับนั่นคือ เวลเดอร์นะครับหมิงนะครับและเชนนะครับสามตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ไว้เปิดด้วย damage ล้วนๆนะครับเวลเดอร์นะครับถึงแม้จะมี skill รวบก็ตามนะครับแต่ skill รวบนั้นน่ะนะครับมันเป็นตัวเปิดเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว skill ที่ต้องการความแรงนะครับเช่นเดียวกันกับเชนนะครับและเช่นเดียวกันกับหมิงนะครับเพราะฉะนั้นสามตัวนี้นะครับเซตที่เขาใช้กันหลักๆนะครับใช้หลักๆเลยนะครับจะเป็นเซตคินะครับสำหรับตัวนี้นะครับสามตัวนี้หน้าที่การเล่นส่วนใหญ่ พี วี พี เหมือนกันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับไม่มีเหตุผลอื่นนะครับที่จะไปใช้เซตอื่นนะครับนอกจากเซตคิเพื่อรีด damage ออกมาให้เยอะที่สุดครับ เพราะฉะนั้นหลักๆทั้งหมดทั้งมวลของตัวละครทุกตัวสำหรับ patch นี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน week หน้าถ้าสมมุติว่าเขาปล่อยเลนออกมาจริงๆตามที่คาดหวังและมาพร้อมดันใหม่นะครับ set item มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับซึ่งถ้ามันเปลี่ยนจริงๆเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ